สวัสดีครับท่านผู้ชม EP 2นะครับวันนี้ EP แรกเกี่ยวไม่เสร็จนะครับ ฝนตกแล้วก็ รถจมนะครับ เปลี่ยนคันนะครับ วันนี้คันที่จมไม่ได้มานะครับ สับคันมา แต่ก็ยังมาสามคันเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าล่างเกี่ยวไปยัง อันลึกเกี่ยวแล้วครับท่านผู้ชม อันป่าบัว เดี๋ยววันนี้ผมออกมาสายด้วย ไม่จมนะครับ ไม่พุนะครับ อันป่าบัว โอ้โห ควันท่วมเลยคันนี้ท่านผู้ชม น้ำดันเนาะ สภาพคันนี้ เอาเรื่องมันครับ สภาพแบบนี้ ควันตุยเลย โอ้ สุดทุกคนครับท่านผู้ชม ผ้าไม่โพกด้วยครับ เพิ่งจะลงมาผ้าไม่โพกด้วย โอ้ นี่ขนาดกระจายฟางช่วยแล้วนะท่านผู้ชมดูดิ ยังปลิวขนาดนี้เลยอะ นะครับท่านผู้ชม คันนี้ที่ผมเคยขับอะ ไม่ แต่ก่อนมันไม่เป็นแบบนี้นะท่านผู้ชม แต่ก่อนมันเปรียวกว่านี้นะ วู้ ขอขึ้นหน่อย แต่ก่อนมันเคยเปรียวกว่านี้นะ มาไม่ทันครับท่านผู้ชมแปลงนี้พุเลย มาไม่ทัน มาสายด้วยผมมาเที่ยงครับ ไม่คิดว่าเขาจะมาเกี่ยวกันแต่เช้านะครับ ท่านผู้ชมดูข้าวดีเลยครับ โอ้แทบไม่ได้ข้าวเลยครับ ข้าวดีดเต็มเลย ไม่รู้ซื้อราคาเท่าไหร่ ผู้ชมดูข้าวเลยครับ เขียวด้วยแล้วก็ข้าวชื้นด้วยครับข้าวล้ม รวงก็ไม่ได้หนักนะแต่ล้มไม่รู้ว่าล้มได้ไง ต้นมันสูงหรือเปล่า จมคลิปที่แล้วนะครับ EP 1อู้นะครับไกลๆเลย น่าจะมีหลุมเดียวนะครับ ข้าวครับ มองไม่เห็นเม็ดเหลืองเลยครับเขียวไปหมดเลย ก็น่าสงสารเจ้าของนานะครับไม่ได้ข้าวเลยครับ พามาดูรถข้าว ลื่นนะท่านผู้ชม เห็นดึงตั้งนานแล้วยังไม่ขึ้นเลย เพลาเดียวด้วยครับท่านผู้ชมเนี่ย เพลาเดียวลงมาแบบนี้ก็เรียบร้อยเลย โค้งไม่พอด้วย โยกไม่ได้ โยกไม่ได้ถอยไม่ได้ถอยก็ลื่นนะ เดินหน้าไปก็ หักไม่พอนะตกคลอง โอ้ สภาพผมท่านผู้ชม ไม่ดึงมานี่ก่อนอ่ะ ดึงมานี่ก่อนเนี่ย จอด จอด ไม่ดึงออกมานี่ก่อนอ่ะ
มันต้องดึงออกนี้แล้วเนี่ย
เออรถนั้นไปไม่ได้แล้ว
ดึงออกไปก่อน
เออ ดึงออกไปแล้วไม่ดึงออกไปแล้วก็เดินหน้าลงไปหน่อยแล้วก็โยกเอาได้ป่ะ เพราะนี่มันขยับถอยหลังไม่ได้ อันนั้นมันติดหลอดแล้วไง โอ้ย ไม่ได้ครับดึงมามัน เป็นคลองเนี่ยคลองหลอด คลองปูนนะท่านผู้ชม
ทำยากไป
คุณดึงออกนี่ไม่ดีกว่าเหรอ
เนี่ยดึงออกมาเนี่ยแล้วก็ค่อยดึง
ดึงให้ตั้งหลักขึ้นตั้งหลักให้ได้ก่อน
มันตั้งหลักมันเลี้ยวไม่ได้มัน
อันนั้นมันไปไม่ได้น้ำไปก็ล่วงแล้วนะ
ดึงไปนี่ก่อนไงแล้วเดี๋ยวค่อยดึงกลับไปโน่น
ใช่หรือถอยไปก็ได้ดึงขึ้นมาแล้วก็ให้จอถอยไปนู่น
ใช่
ถอยออกไปก่อนแล้วไปกะหาที่กลับลำหรือไม่ก็แย่หน้า
แก่หน้าแม่ในนี่
แล้วก็ถอยไปนู่นแล้วก็แย่หน้าไปโยกเอาให้ล้อมันยืนที่แห้งๆหน่อย
โยกไหม เนาะ
เพลาเดียวด้วย
เอาเดียวอะเดี๋ยว
แล้วเพลาตาจอดก็ใช้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ดึงมาตรงนี้มันยังพอได้
<laughs>
เนี่ยดึงออกนี่ก่อนเอาขึ้นมาก่อน
เนี่ยดึงออกเนี่ยดึงไปข้างหน้าต้องเหยียบเทรลเลอร์ไปหน่อยนึงไปได้
ถอยหลังดึงได้ไหมได้เห็นชัดหน่อย ถอยหลังดึงอ่ะ
ต้องโบกข้างหลังก่อนเลย
ไม่ต้องโบกก็ได้เนี่ยเห็นอยู่
มันไม่ ปากขาเขาแหลเขาด่า มันปลูกในที่หลวงนี่วะ
โอ้ไม่ต้องกินแล้ว
ลงไปละปูไงน่ะ
อ่า
มันก็ถมไว้เลยมันก็เละเลยวะ
ล้างล้อเลยล้อเลอะ
เอาแล้วหักล้อมันไม่ไปแล้วจอด
เนี่ยไอ้ขึ้นมานี่เลยดึงออกมานี่เลยฮะ
ฮะ หักล้อหน้าไปของนู้นมันไม่ไปอ่ะ
มันไปมันดันไปไง
มันลื่น
มันเป๋ไปเลยอ่ะ
มันดันไปหนักไปอ่ะ
ถอยหลังได้เปล่าวะ
ไม่ได้หรอก
โยกถอยหลังไม่ได้
ไม่ไปแล้วเดี๋ยวลองดูดิ
ลองโยกถอยหลังใหม่ดิ
ดึงขึ้นเลย
ให้หันหน้าคุณนี่
ดึงไปถอยหลังไม่ได้เหรอ
ฮะ
มันไม่ไปได้มันไป
ดึง ถอยหลังอ่ะ
ถอยหลังไปไหนอ่ะ
ดึงเข้าป่าไปโน่นเลย
ลงคลองปูนู้นเลย
ลงบ่อไป เข้าไปได้เลยนั้นเนี่ยล้อเป็น
EP แรกดึงรถเกี่ยวครับท่านผู้ชม EP 2ก็ดึงรถข้าว เพลาเดียวท่านผู้ชมลำบากเลยหน้าฝนนะ รถมันเบาด้วย ได้แล้ว
ไปอยู่
ไปถ้ามันมีสองเพลายังไปอยู่เพลาเดียวเอง โอ้รถรุ่นกับคลาสสิกเลยครับท่านผู้ชมสมัยผมยังไม่เกิดมั้ง
ไปแล้ว ดึงเบนมานี่ดิ เออ ดึงถอยหลังเข้ามานี่ถอย
โอ้ไม่ไปหรอก เดี๋ยวจะลองถอยหลังดึงให้ท่านผู้ชมคนขับจะได้มองเห็นหน่อย ได้อะค่อยๆดึงอ่ะน่าจะได้อยู่ เอาก่อเลย
ได้สองทบ
ฮะ
สองทบ ทบเดียวยาว
เออ เอา อยู่ทางเข้ามาเลยท่านผู้ชม โอ้โห จริงๆหน้าฝนต้องสองเพลาแล้วเข้ามาแบบนี้ มันก็ไม่เนี่ยหนักแรงอะไรมากมายครับท่านผู้ชมลื่นเฉยๆลื่นอย่างเดียว เอาลองโซ่ดีนะต้น ตะจอดหักพวงมาลัยดิตะจอด ไม่หักพวงมาลัยอ่ะ วู้ หักพวงมาลัยดิบอกเขาหักพวงมาลัยดิ ตะจอดหักพวงมาลัยหน่อย เออ เดี๋ยวขึ้นไปยืนบนถนนได้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที โยกจะโยกยังไงก็ อาจจะใช้หน้าเดินหน้าลงไปแล้วก็โยกเอา ติดเทเลอร์ เดี๋ยว หน้าอย่างเงี้ยเอาเพลาเดียวมาก็เรียบร้อยนะต้นเนาะ เมื่อวานEP แรกเห็นเอา10 ล้อเอา2เพลามา แต่รถไม่น่าจะว่างมั้งวันนี้ คลิปที่แล้วดึงรถเกี่ยว คลิปนี้ก็ดึงรถข้าว แต่จออย่าเพิ่งหักพวงมาลัยดิตรงไปก่อนหักตรงไปก่อน
ลงอ่ะ
มันขืน
ไม่หน่อย
เหลือเยอะ ยิ่งหักมันยิ่งขืนกัน
ไอ้นิดเดียวอ่ะนิดเดียวไป
เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เทรลเลอร์ก็จะจม เทรลเลอร์เป็น2เพลานะ ได้แค่นั้นเหรอ เอาลองดูไปได้อีกนิดนึง พอกันพอกัน พอแล้ว
ดึงไม่เรามันจะตกรูตรงข้างนั้น
ติดเทรลเลอร์ท่านผู้ชม เลิกมาเดินหน้าไม่ได้แล้วเลิก ปึ๊บ โอ้ย มาได้อยู่นะ เสียเวลาใหญ่โตเลย จะดึงเดินหน้าอีกรอบมั้งมา เดี๋ยวจะลองดึงไปฝั่งโน้นอีกรอบนึงท่านผู้ชม ดูที่จะเข้ารอยเดิมหรือเปล่า ฉัน ออกนี่ เดี๋ยวโซ่ดีใส่ โซ่รถ เดี๋ยว เบา นายวางโซ่ดีดนะ ได้ครับท่านผู้ชม
เฮ้ยเดี๋ยวลงกู
ไม่ลงไม่ลงไปเลย ไปได้อยู่
เดี๋ยวลงกู
แต่จอร์จแกหักล้อไหมอะ ไปไม่ได้เหรอพีท ไปได้อีกเปล่า
ถอยหลังให้ว่า
มาได้อีกไหมอ่ะ เอ้ยมันจะชนขอบปูนพอดีมั้งพีท
ยังง่ายอยู่นี่
ได้เนี่ย มันคงไม่ตกแล้วชนขอบปูนนี่พอดีเนี่ยปากท่อเนี่ย แต่จอร์จหันล้อไปนู้นหน่อยดิอย่าขืนหน่อยหันล้อไปนู้นหน่อย
ได้แล้วพี่
ไปคน ยิงไปแบบนี้หน่อยค่อยๆไป
ค่อยๆไปเลยค่อยๆไปค่อยๆไป หักล้อตรงนี้หน่อย
ได้อยู่
หักล้อมานี่หน่อยลุงจอร์จหักล้อมานี่หน่อย
จะได้เหรอ ไปเลยได้ โอเค หักก็ต้องหักแล้วทำไงรถมันไม่ขึ้น บากเลย ดูดิขนาดข้างเดียวไม่ใหญ่ขึ้นเลยท่านผู้ชม โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับหลงฟาดเรียบ channel นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ตัวเปล่ายังไม่อยากจะขึ้นเลยครับท่านผู้ชม